นะครับ สงขลาขึ้นมาทางแล้วยิงลูกนี้โอ้โหหายเหมือนกันครับจังหวะยิงของยอดจันทวงศ์ครับปั่นลูกนี้จตุรงค์ได้แต่มองด้วยสายตาครับแล้วก็
โอ้โห
โอ้โหยิงลูกนี้เสียบมุมหมดจดครับตีเสมอ 1-1
สวยงามจริงๆครับจังหวะยิงของยอดจันทวงศ์ลูกนี้ครับ
อยู่นานแล้วได้ประตู
เนี่ยครับชมภาพช้าครับจังหวะที่ ให้ลูกนี้ครับไม่มีใครประกบด้วยครับแล้วได้ใส่ด้วยขวาครับโอ้โห จตุรงค์นี่ได้แต่มองเลยครับนี่ครับ พลิกมาแล้วเข้าขวาด้วยครับยิงลูกนี้โอ้โหเสียบ มุมเลยครับเนี่ยครับ
เปิดเข้ามาแหมวิกเตอร์มงตรงแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห แหมสุดยอดจริงๆครับลูกยิงไกลลูกนี้ เด็ดขาดมากๆครับเป็นสิทธิชัยฉิมเรืองครับสำรองที่ลงมาให้ครับตีเสมอให้กับสงขลาได้สำเร็จครับ
โอ้โหลูกนี้ยิงได้เฉียบขาดเลยนะครับจังหวะเดียว นี่ครับนี่มาครับเคลียร์มาไม่ดีนะครับมาเข้าทางสิทธิชัยฉิมเรื่องครับ เรียบร้อยเลยครับ
ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ถือว่าช่วยทีมได้เยอะครับเอาแล้วมาอีกแล้วครับสงขลาหลังจากโดนขึ้นนำนี้บุกอย่างหนักเลยครับ Jhonatan Bernardo เปิดมาชัดแลบแล้วตรงนี้ แล้วยิงไกลโอ้โห เอาละครับตีเสมอเป็น 1-1 ครับสวบหายเข้าไปเลยครับโอ้โหแล้วเป็น สำรองนะครับนพรุษรักษาชุมครับลงมาแทนฤทธิ์วานเรืองช่วยครับแล้วเป็นสัมผัสแรกของเจ้าตัวนะครับโอ้โห โอกาสจบครั้งแรกในเกมนี้ของเจ้าตัวครับในฐานะตัวสำรองครับ ทำได้ทันทีครับโอ้โห หน้ากรอบเขตโทษครับ18 หลาตรงนี้ครับ บอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับเสียบใต้คานเข้าไปครับหมดสิทธิ์ที่จะป้องกันนะครับอนุสิทธิ์เติมมี เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ บอลตรงนี้เนี่ย คลุกคลิกอยู่พักใหญ่ๆครับโอ้โหแล้วเคลียร์ไม่ขาดนะครับ เก็บตกได้ครับบริเวณหัวกะโหลกพอดีครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ แกก้มหน้าตะบันด้วยขวาครับโอ้โห นพรุษรักษาชุมครับสำรองครับมิดฟิลด์ตรงกลางที่ลงมาใหม่ จังหวะเปิดของ Jhonatan Bernardo เนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องดูว่าคนสกัด นนทวัฒน์รักอกครับโอ้โหตรงนี้ ไม่ละเอียดเองนะครับด้วยครับถ้าสงขลาไม่ไปทีสองซะก่อนในรอบ Champions League ครับแล้วดูตรงนี้โอกาสของสงขลาครับได้ยิงอีกแล้วโอ้โห มุมเดิมเลยครับเอาไม่อยู่ครับแล้วเป็นทางด้าน มิดฟิลด์อย่างอำนวยเนื้ออ่อนครับโอ้โหหน้ากรอบเขตโทษของสงขลาวันนี้ครับ ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนครับตะบันตรงนี้หายเข้าไปอีกแล้วครับประตูขึ้นนำมาในนาทีที่70นะครับ โอ้โห เป็นคนที่ยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมแล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับผมมัวไปอ่านคอมเมนต์ครับแล้วเป็นเกมรับของสมุทรสาครอีกแล้วนะครับที่เคลียร์กันไม่ขาดอีกแล้วครับ ไปเสียบอลกลางทางครับก่อนที่จะมาเก็บตกตรงนี้ครับทางด้านของอำนวยครับ แล้วเป็นเจ้าตัวเองด้วยครับที่ตัดบอลตรงกลางได้ครับแล้วเล่นชิงกับ Ramiro Lizaso ครับก่อนที่จะยิงโดยที่ไม่จับนะครับ
ได้ครับ เนี่ยครับศิลกรเอาเลียโซ่ไม่อยู่แล้วเตะติดมาโจนาธานโยนมาคมๆแล้วดูแปะที โอ้โหสนั่น สมาลาครับ ลายนี้คือเข้าไปแล้วครับ แล้วเนี่ยมันติด จิตติพงศ์ไปก่อนนะครับแล้วยกมา อีกทีนึงเนี่ย โอ้โห